สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์จูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์จูนค่ะจะพาลูกค้าทุกท่านค่ะ มาชมความแตกต่างนะคะของเกรดรถค่ะ ก็จะเป็นเกรด SDA นะคะกับเกรด LDA ค่ะ ความแตกต่างของรถ 2 รุ่นนี้นะคะ แตกต่างกันตรงไหนบ้าง แล้วก็ส่วนต่างของราคาค่ะ เดี๋ยวเซลล์จูนพาไปชมค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ เรามาดูเกรด SDA ก่อนนะคะ กระจังหน้าของ SDA ค่ะ จะเป็นสีดำแล้วก็สี two-tone นะคะ คือเป็นเทาดำค่ะ ไฟด้านหน้านะคะจะเป็นไฟไฮโลเจนค่ะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกให้กับลูกค้านะคะ ทางลูกค้าสามารถใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ ล้อนะคะของเกรด SDA ค่ะ จะเป็นล้อกระทะขนาดขอบ 15 นะคะ ยางบิสโตนค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้าง กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ ส่วนด้านหลังของเกรด SDA ค่ะ ฝามือจับเปิดท้ายจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่ามีกล้องมาให้ค่ะ เพราะรถ Isuzu ของเรานะคะ มีกล้องทุกรุ่นค่ะ ไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบธรรมดาค่ะ ไม่มีกันชนท้ายมานะคะ เบาะภายในของเกรด SDA นะคะ จะเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่ว่าจะไม่มีลวดลายนะคะ กุญแจของเกรด SDA นะคะ จะเป็นกุญแจแบบเหล็กค่ะ เครื่องเสียงนะคะของเกรด SDA ค่ะ จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วค่ะ ต่อ USB ต่อบลูทูธได้ เล่น CD MP3 ได้นะคะ มีแอร์มาให้ค่ะ เกรด SDA นะคะ ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้ลูกค้าเลือกนะคะ คันที่เซลจูนถ่ายอยู่นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ แล้วก็จะมีระบบนะคะ ปรับเครื่องเสียงค่ะ ตรงก้านพวงมาลัยให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ภายในของเกรด SDA นะคะ ก็จะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยนะคะ แผงคอนโซลด้านหน้านะคะ พร้อมกับหัวเกียร์นะคะ จะเป็นแบบดำด้านค่ะ หน้าปัดของตัวรถนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะค่ะเราก็ได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเกรด SDA แล้วนะคะ ว่าออปชั่นรถนะคะมีอะไรบ้างค่ะ คันต่อไปค่ะจะเป็นเกรด LDA ค่ะ เดี๋ยวเซลจูนพาไปชมค่ะว่า LDA เนี่ยออปชั่นขยับเพิ่มขึ้นมามีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คันต่อไปนะคะ เรามาดูเกรด LDA ค่ะ คันนี้เลยค่ะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นสีเทาดำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีโครเมียมนะคะ นี่เลยค่ะ โครเมียมตัดเล่นลวดลายนะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ดูสวยงามมากขึ้น ส่วนด้านล่างก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกให้กับลูกค้ามาเลยนะคะ เรามาดูล้อค่ะ ล้อของเกรด LDA นะคะ จะเป็นล้อแม็กค่ะ Bridgestone เหมือนกันค่ะ ขนาดยางนะคะ จะเป็นขนาดยาง 16 ค่ะ มีลายล้อแม็กให้นะคะ ดูสวยงามค่ะ แผงประตูด้านข้างนะคะ จะมีเขียนคำว่า Spec Cab ที่เป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างค่ะ ก็จะแบ่งสี two-tone นะคะ ว่ารถเป็นสีอะไรแล้วก็จะมีสีดำตัดอยู่นะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงข้างกระจกมองข้างนะคะ มือจับของรถนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ถ้ารถเป็นสีอะไรนะคะ มือจับจะเป็นสีนั้นค่ะ ซึ่งก็จะมีสีขาว สีเทาดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะ ส่วนด้านหลังของตัวรถนะคะ มือจับฝาเปิดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมกับมีกันชนหลังมาให้นะคะสำหรับเกรด LDA ค่ะ มาจากโรงงานเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เกรด LDA นะคะ เบาะภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะมีการเล่นลวดลายนะคะ ก็ดูสวยงามแล้วก็ดูหรูหราขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ กุญแจรถของเกรด LDA ค่ะ จะเป็นกุญแจรีโมทมาให้กับลูกค้าเลยนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ลูกค่ะ หน้าปัดของตัวรถ LDA นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ค่ะ สำหรับเครื่องเสียงนะคะของเกรด LDA ค่ะ ก็จะเป็นขนาด 7 นิ้วค่ะ เหมือนกับเกรด SDA นะคะ เกรด LDA ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้กับลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีแผงควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ตรงก้านพวงมาลัยของผู้ขับขี่ค่ะ ลักษณะการใช้งานก็เหมือนกับเกรด SDA ค่ะ แต่ว่าการตกแต่งแผงคอนโซลด้านในนะคะของเกรด LDA ค่ะ ก็จะมีสีเงินนะคะ สีเงินเทาค่ะ เล่นลวดลายนะคะ ก็จะดูหรูขึ้นนะคะ จะแตกต่างจากเกรด SDA ค่ะ ซึ่ง SDA นั่นคือภายในจะเป็นดำหมดเลยนะคะ แต่ LDA จะดูหรูหราขึ้นค่ะ มีการเล่นลวดลายของสีแผงคอนโซลด้านในนะคะ ค่ะและเซลจูนนะคะ ก็ได้อธิบายออปชันของรถเกรด LDA ให้ลูกค้าทราบแล้วนะคะ ว่าความแตกต่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ รถเกรด LDA นะคะ มีทั้งแคปนะคะ แล้วก็ 4 ประตูค่ะ มีเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาให้กับลูกค้าเลือกนะคะ ราคาส่วนต่างนะคะสำหรับรถแคปค่ะ ถ้าเป็นรถแคปนะคะ เกรด SDA นะคะ ราคานะคะ ก็จะเพิ่มมาเป็น LDA ค่ะ อยู่ที่ 63,000 บาทค่ะ ส่วนสำหรับ 4 ประตูนะคะ จากเกรด SDA ค่ะ เพิ่มมาเป็น LDA นะคะ ส่วนต่างราคาจะอยู่ที่ 73,000 บาทค่ะ ซึ่งก็ถือว่าการเพิ่มมูลค่าของรถนะคะ ก็ไม่มากค่ะ ถ้าเทียบกับออปชันนะคะ ที่ลูกค้าได้รับไปค่ะ แต่แล้วก็ ยังไงก็ขึ้นอยู่กับทางลูกค้านะคะ ว่าต้องการออปชันแบบไหนค่ะ เพราะว่ารถของเราค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยค่ะ มีพร้อมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะดูรถตัวจริง หรือว่าอยากจะมาทดลองขับค่ะ ก็สามารถเข้ามาหาเซลล์จูนได้นะคะ ที่อีซูซุคิงยนต์ค่ะ สาขา3แยกปักธงชัยนะคะ เราอยู่ตรงข้ามสำเพ็งค่ะ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 0862467039 นะคะ หรือจะเข้ามาสอบถามทางเพจก็ได้นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube ได้ค่ะ เซลล์จูนยินดีให้บริการนะคะ ยังไงคลิปหน้าค่ะ มาเจอกันใหม่นะคะ มาดูว่าเซลล์จูนค่ะ จะมีรถรุ่นไหนค่ะ มานำเสนอแล้วก็อธิบายให้ทราบค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ